โอเค เรากลับมาพบกันกับการเพาะเมล็ดทุเรียนหมอนทอง EP 27 ค่ะ วันนี้คือวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะ เจ้าเต่าน้อยของเราตัวนี้มีอายุ 22 วันนะคะ เขาแทงตอรากนะคะ ออกมาจากเนื้อเมล็ดทุเรียนหมอนทองเนี่ย ในวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 นะคะ วันนี้คือวันที่ 1 มิถุนายน 2564 Sayrung ตีต่างไปว่าเขามีอายุ 22 วันเนี่ย ตอนนี้คือ Sayrung เนี่ยเอาหมวกออกให้เขาด้วยการฉีกหมวกออกนะคะ ฉีกหมวกออกให้เขา แต่ว่ายังไม่เอาหมวกออก เพราะว่าคิดว่าเข้าใจว่านะ จากการที่ Sayrung ทำงานวิจัยด้วยตัวเองเนี่ย Sayrung มองว่าเขาน่าจะกินอาหารจากหมวกอยู่อะตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่า นี่คือเมล็ดทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟ เห็นไหมโอเค นี่คือการอนุบาลเมล็ดทุเรียนหมอนทองแบบภูเขาไฟ โอเคปะนะ เดี๋ยวเราก็จะมาให้น้ำเขา เราจะมาให้น้ำเขาเดี๋ยวแต่ก่อนให้น้ำเขาเราจะให้ทุกคนได้ดูว่า เนี่ยค่ะ คือการทำขุยมะพร้าวแบบภูเขาไฟ คือ Sayrung ไม่ได้เจาะรูแก้ว Sayrung ก็เลยยกเป็นภูเขาไฟขึ้นมา เพื่อไม่ให้รากของเขาเนี่ยเน่า โอเคปะที่ Sayrung ไม่เจาะรูแก้วเพราะ Sayrung อยู่บ้านที่กรุงเทพอยู่รัชดา แล้ว Sayrung ตอนนี้ Sayrung อยู่ในห้องน้ำว่างั้นเถอะ Sayrung อนุบาลทุเรียนในห้องน้ำเพราะ Sayrung ไม่มีพื้นที่อ่ะบ้านกรุงเทพมันไม่มีพื้นที่นึกออกปะนี่คือเหตุผลที่ Sayrung อยากย้ายไปอยู่สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญให้เร็วที่สุดนะ เพราะฉะนั้นฝากทุกคนกดติดตามช่อง YouTube ของ Sayrung นะคะ ถ้า Sayrung มีผู้ติดตามเยอะๆ Sayrung จะได้มีรายได้พิเศษจากช่อง YouTube ไวๆ แล้วก็จะได้มีเงินไปทำโฮมสเตย์สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีค่ะ เห็นไหมโอ้โหงดงามตามท้องเรื่องมากเลยอะ่ะ เจ้าเต่าน้อยของ Sayrung อ่ะ โอ้โห แข็งแรงน่ารักงดงามมาก อ่ะ เรามาพินิจพิเคราะห์กันชัดๆ ใครไม่เคยเห็นความที่เป็นเนื้อในอ่ะ ความที่เป็นเนื้อในที่เราไม่เคยแกะออกมาดูเนี่ยค่ะ เข้ามาดูคลิปของ Sayrung คุณจะได้เห็นเนื้อใน นี่คือเมล็ดทุเรียนหมอนทองที่มันมีเนื้อเหมือนหมอนทองเลยนะ นี่เม็ดแท้ๆข้างในเพราะเราถอดเสื้อออกมา2เม็ดเนอะมาเราถอดเสื้อ2ชั้นออกไปแล้ว นี่คือเม็ดเนื้อแท้เนื้อแท้ของเมล็ดทุเรียนหมอนทองเลยนะคะ นี่เนี่ยแล้วใบของเขาก็เกิดจากเนื้อแท้นี่ค่ะ ใบมันออกมาจากเนื้อแท้เลยนะ เนี่ยค่ะ แล้วตอนนี้เขากำลังกินอาหารในเนื้อแท้อยู่ Sayrung ไม่เอาเนื้อแท้ออกนะ เพราะว่าเหมือนกันเนื้อแท้นี่เป็นหลังเต่าของเขาเป็นกระดองไงเราก็ปล่อยให้เขากินอาหารจากกระดองไปก่อน เพราะว่าเขายังไม่มีรากฝอยอ่ะเขามีแต่ตอร์ปิโดอย่างเดียวเลย โอเคไหมเดี๋ยวเราจะรดน้ำเขา แล้วเราจะไปต่อที่เจ้าเต่าน้อยที่เหลืออีก5ตัวนะคะ เจ้าเต่าน้อยที่เหลืออีก5ตัวเนี่ย Sayrungไม่ได้อัดคลิปให้ดูนะ เพราะว่าแค่คลิปเดียวของเจ้าเต่าน้อยตัวเนี้ยก็ทำให้เราเห็นไส้เห็นพุงของเมล็ดทุเรียนหมอนทองหมดแล้วนะคะ ถ้าคุณมาดูคลิปของ Sayrungเนี่ยคุณจะเห็นไส้เห็นพุงของเมล็ดทุเรียนหมอนทอง เห็นกระบวนการเกิดขึ้นของเขาอ่ะ กระบวนการงอกของเขาคุณเห็นทุกขั้นตอนเลย Sayrungไม่มีปิดบังอำพรางทำงานวิจัยแบบว่าลงมือทำอย่างแท้จริง เพื่อให้ทุกคนได้เห็นแก่นแท้ ได้เห็นเนื้อในของเมล็ดทุเรียนหมอนทองอย่างแท้จริง เห็นกระบวนการเกิดขึ้นของต้นทุเรียนหมอนทองแล้วเดี๋ยวคุณถ้าทุกคนติดตามช่อง YouTube ของ Sayrungไว้คุณก็จะเห็นพัฒนาการของเจ้าเต่าน้อยไปเรื่อยๆว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคไหมเขามีพัฒนาการยังไงผ่านไปกี่วันเป็นยังไงบ้าง ส่วนที่เหลืออีก5เม็ดเนี่ย Sayrungจะทำให้เสร็จ แล้ว Sayrungจะมาอัดคลิปภาพรวมทั้ง6เม็ดให้ดูอีกทีนึงโอเคไหมนะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำเจ้าเม็ดนี้ให้ทุกคนดูก่อนว่าที่ Sayrungบอกว่า Sayrungรดน้ำ2กระบวยมือเป็นยังไงโอเคไหม เดี๋ยวเราไปหาอุปกรณ์รดน้ำมารดน้ำกัน เรียบร้อยค่ะ นี่น้ำอยู่ในขันแล้วนี่กระบวยมือก็คือมือของเราเป็นกระบวยนะคะ Sayrungก็จะตักน้ำ2กระบวยมือในการรดเขานะคะ เวลารดเขาเนี่ยเราก็ลดลงไปนี่แหละค่ะ ตรงโคนรากของเขานี่แหละไม่ต้องไปลดไกลเพราะว่าเขาก็หากินได้ตรงโคนรากของเขานี่แหละเพราะเขายังเล็กอยู่ นี่กระบวยมือที่1แล้วนะ นี่กระบวยมือที่2ค่ะ ลดลงไปใกล้ๆโคนรากของเขานี่แหละโอเคไหมซึ่ง Sayrungดูแล้วเอ๊ะกระบวย2กระบวยมือไม่น่าพอ Sayrungขอเพิ่มเป็น3กระบวยมือแล้วกันนะคะ โอเคเนี่ยค่ะ ลดลงไปตรงใกล้ๆโคนรากของเขานี่แหละนะเพราะอะไรเพราะว่าเขายังหากินไกลไม่ได้เขาก็อยู่แค่โคนรากเขานี่แหละเราก็ให้ความชุ่มชื่นบังเกิดขึ้นที่โคนรากของเขาโอเคปะนะ ขออีกกระบวยมือขอเป็น5กระบวยมือแล้วกันเนาะ Sayrungขอ5กระบวยมือนะคะ โอเค5กระบวยมือที่5ค่ะโอเค ตอนนี้ Sayrungให้น้ำเจ้าเต่าน้อย5กระบวยมือทุกคนมาดูเจ้าเต่าน้อยชัดๆนะนี่คือใบค่ะนี่คือใบที่3นี่คือใบที่1กับใบที่2ไม่รู้ใครเกิดก่อนกันล่ะ แต่เขาก็กินอาหารจากแม่ของเขาอยู่เห็นปะSayrungรู้ว่าเขางอน้ำหนักงอเพราะว่าไอตัวกระดองเนี่ยมันหนักนะแต่เราก็จะเห็นว่าเขาอ่ะยังกินอาหารจากแม่อยู่เขายังไม่สามารถหาอาหารกินเองได้นะอ่ะโอเคให้ทุกคนได้มีโอกาสชมเจ้าเต่าน้อยแบบชัดเจนแจ่มแจ้งแจ๋วแหววเลย นะคะให้ได้เห็นเนื้อแท้เนื้อในของเมล็ดทุเรียนหมอนทองเห็นกระบวนการเกิดต้นของเขาโอเคไหม นี่ค่ะ เนี่ยเห็นกันชัดๆเลย โอเคไหม Sayrung ไม่มีปิดบังอำพรางนะ Sayrung ทำลงมือทำเพื่อเอาองค์ความรู้จากการทำของเราเนี่ยมาแชร์ให้ทุกคนแล้วอยากให้ทุกคนได้เกิดแรงบันดาลใจ จากสิ่งที่ Sayrung ทำให้ทุกคนได้ลงมือทำบ้าง แค่นี้เองไม่มีอะไรหรอกค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ Sayrung นะ Sayrung จะได้มีรายได้พิเศษจากการเป็นยูทูบเบอร์จะได้ไปอยู่สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมี แล้วได้ทำโฮมสเตย์ที่แบบว่าอบอุ่นน่ารักเงียบสงบน่าอยู่น่าอาศัยน่าปฏิบัติธรรมบำเพ็ญให้ผู้ใคร่ธรรมได้ไปพักอาศัยค้างแรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเป็นเพื่อน Sayrung ดีไหมโอเคนะคะ ฝากกดติดตามให้ Sayrung ด้วยนะ Sayrung จะทำสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีให้เป็นโฮมสเตย์พื้นที่สัปปายะ เหมาะกับคนที่รักความสงบโอเคไหมคะนะคะ ยังไงถ้า Sayrung ทำเสร็จเนี่ยก็ดูตามคลิปได้เลย Sayrung จะมีอัปเดตให้ตลอดทุกคลิปเลยนะคะ ฝากกดติดตามความฝันของ Sayrung แล้วกันเนาะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของ Sayrung เพื่อที่จะได้เกาะติดความฝันของ Sayrung จากการลงมือทำอย่างแท้จริง ไปพร้อมๆกันกับ Sayrung ขอบคุณมากค่ะ หวังว่าสิ่งเล็กๆที่ Sayrung ทำงานวิจัยละเอียดละออที่ Sayrung ลงมือทำประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งเนี่ยนะคะ จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนเกิดการลงมือทำเช่นเดียวกับ Sayrung นะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ